สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO TFEX Hub ค่ะ ดิฉันดารุณีสิงหารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณธนพงษ์บำรุงพล นักวิเคราะห์บล.ทิสโก้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต้
ครับ สวัสดีครับคุณบี
ค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองตลาด TFEX นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ประเด็นที่เราจะพูดเนี่ยก็จะมีด้วยกันสามประเด็นหลักๆค่ะพี่เต้ เริ่มด้วยที่การความกดดันของเฟดค่ะที่ขึ้นดอกเบี้ยสูงนานกว่าคาดค่ะ แล้วก็ตัว bond yield สองแล้วก็สิบปีค่ะ แล้วก็ตัว ซี พี ไอ ยุโรปค่ะ เดือนมกราคมค่ะ เชิญพี่เต้ได้เลยค่ะ
อ่ะครับผมก็เดี๋ยวขอเริ่มจากไอ้ตัว ซี พี ไอ ยุโรปก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้ตัวเลขนี่ออกคืนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเนี่ยก็ต้องขอเท้าความก่อนว่าก็ตอนนี้ก็เป็นครบรอบหนึ่งปีนะที่รัสเซียบุกยูเครน
ค่ะ
นะครับก็จะเห็นได้ว่าจากกราฟจะเห็นว่าราคาของตัวค่าเงินรูเบิลอะไรเนี่ยในช่วงแรกกับเรียกว่าอ่อนค่าลงมากนะคนตกใจตอนหลังเนี่ยรัฐบาลเขาคุมสถานการณ์ได้ค่อนข้างโอเคนะครับค่าเงินกลับมาปกติ
ค่ะ
แต่ว่ายังมีอีกส่วนที่ต้องห่วงนะฮะคือราคาก๊าซเนี่ยถึงว่าตอนนี้จะปรับตัวลดลงมาแล้วนะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยทางยุโรปยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวนอร์ดสตรีมก็โดนระเบิดไปแล้วนะแล้วก็มีการแบนพวกพลังงานต่างๆจากรัสเซียตัวพลังงานใหม่ของเขาได้คือเป็นการนำเข้าพวกตัว แอล จี เลยจากสหรัฐนะซึ่งต้นทุนค่อนข้างสูงกว่าทาง
ค่ะ ค่ะ
รัสเซียมากนะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ตัวความกังวลเรื่องเงินเฟ้อของทางยุโรปเนี่ยต้องบอกถึงมองว่าจะลดลงแต่ว่าจะลดลงช้านะฮะแล้วก็อย่างล่าสุดเองเนี่ยตัวของยุโรปเอง
ค่ะ
พวกนะถึงแม้ว่าสต็อกก๊าซเนี่ยมันจะเหลือเยอะนะเพราะหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ยมันเรียกหนาวแล้วเราคาดไว้แล้วก็จบเร็ว
ค่ะ
นะครับก็ทำให้ตัวแบบความกังวลตรงนี้มันแผ่วลงแต่ว่าต่อจากนี้เนี่ยตัวเลขมันจะเริ่มไม่ได้ดีขึ้นแบบที่เราเห็นละ
ค่ะ
นะ
โอเคค่ะ มาที่ topic ถัดไปนะคะ
นะฮะสำหรับต่อมานะครับอันนี้คือตัวของ bond yield นะครับของสหรัฐจะเห็นได้ว่าหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเฟดหลายท่านเริ่มออกมาคอมเมนต์แล้วว่าดีไม่ดีเนี่ยการประชุมเฟดรอบหน้าเนี่ยห้าสิบ
ค่ะ
basis point จะได้เห็นก็ได้นะการขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่คนส่วนใหญ่เชื่อเป็นยี่สิบห้าอยู่นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยโอกาสการที่เฟดจะลดดอกเบี้ยปลายปีนี้หายไปแล้ว
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับก็ทำให้ตัว bond yield ของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะ
ค่ะ
จากช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยอยู่ประมาณ สามจุดห้า สามจุดหก นี่ขึ้นมา สามจุดเก้า แล้วนะฮะก็กลายเป็นว่าตลาดกลับมากังวลเรื่องนี้ใหม่ทำให้ตัวของพวกราคาสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยปรับตัวลดลงโดยทั่วหน้าครับ
ค่ะ โอเคค่ะพี่เต้
นะอ่ะทีนี้ก็มาดูอันนี้คือตัวโอกาสการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นของเดือนจูนนะที่คนคาดการเอาไว้นะฮะ ก็คือเดิมเนี่ยคาดกันอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้า นะครับ นี้เขาถ้าเป็นของเมื่อเดือนก่อนนะถ้าเป็นเดือนปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เริ่มมีคนมอง ห้าจุดห้า ห้าจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
แล้วก็มีติ่งเล็กๆโผล่มานะ ห้าจุดเจ็ดห้า ถึง หก
ค่ะ
นะครับคือโอกาสที่ เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อเนี่ยกลายเป็นมีความเป็นไปได้แทนนะจากเดิมมองว่าลดตอนนี้กลายเป็นจะขึ้นต่อไหม
ก็ถือยังเป็นความกดดันอยู่นะคะตรงนี้ค่ะ
อ่าใช่ครับ
ได้ค่ะต่อไปนะคะพี่เต้
ทีนี้กลับมาทางของในประเทศกันบ้างนะฮะก็ตัวเลข จี ดี พี ไทยสัปดาห์นี้นะที่เพิ่งออกมา ก็ต้องบอกว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยแย่กว่าที่เราคาดไว้นะครับ quarter สี่เนี่ยโตแค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะ ก็ถามว่าตัวเลขที่มันแย่เนี่ยเพราะอะไรนะครับก็มาจากตัวของ เรื่องการลงทุนภาครัฐกับตัวส่งออกนำเข้านะเพราะว่าเศรษฐกิจโลกมันชะลอตัวนะครับการส่งออกก็แผ่วไปด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนของภาครัฐเนี่ยก็แน่นอนมันใกล้เลือกตั้งนะเขาก็ไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆนะฮะรอรัฐบาลแน่นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ตัว จี ดี พี มันเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดแล้วก็ทางของ สภาพัฒน์ก็มีการปรับตัวเลขเศรษฐกิจลงนะจากเดิมเนี่ย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็เหลือ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ด หายไปจุดสามเลย
ค่ะเป็นปัจจัยกดดันภายในประเทศนะคะ
นะ ครับผม
ต่อไปค่ะเรามาเข้าตัว เซ็ต ห้าสิบ Future กันบ้างค่ะ
นะครับสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะฮะ ถามว่าตอนนี้เรามองตลาดว่าไงต่อนะครับเรามองว่าตอนนี้เนี่ยตลาดก็ยังปรับในกรอบไซด์เวย์นะฮะกรอบอยู่เท่าไหร่นะครับก็เก้าร้อยแปดสิบถึง หนึ่งพัน นะ ถ้ามันลงมาที่บริเวณ เก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยผมเชื่อว่าไม่หลุดนะครับถ้ามาถึงจุดนี้เนี่ยก็แนะนำให้
ค่ะ
เปิดลองได้
ค่ะ
นะแล้วก็ไปปิดที่บริเวณใกล้ๆ หนึ่งพัน
ค่ะแล้วคนที่มีถือเอ่อสถานะตัวนี้อยู่ล่ะคะพี่เต้
นะครับ ถ้าใครที่มีถือลองเอาไว้นะก็แน่นอนนะครับใกล้ๆ หนึ่งพัน เนี่ยให้ขายนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดจะไป
ค่ะ
stop ตรงไหนนะ stop จุดแรกเนี่ยก็จะมีตัว บริเวณ เก้าเจ็ดห้า นะครับ เก้าเจ็ดห้าถึงเก้าเจ็ดศูนย์นะครับจุด
ค่ะ
stop
ค่ะพี่เต้ต่อไปนะคะเป็นตัว เอส เอส เอฟ Future ค่ะวันนี้พี่เต้เลือกมาทั้งหมดกี่ตัวคะ
อ่านะฮะสำหรับตัว Single Stock Future ก็มีสองตัวนะครับเป็นตัว
ค่ะ
เอส ซี บี KBank นะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าอาทิตย์นี้เนี่ยตัวของพวกกลุ่มธนาคารก็ปรับตัวลงกันมาทั่วหน้านะเพราะว่าโดนกดดันจากตัวของเรื่องเฟดจากต่างประเทศนะครับแล้วก็มีเงินทุนไหลออก
ค่ะ
ก็สำหรับตัว เอส ซี บี เนี่ยเราก็มองว่า ราคาปัจจุบันเนี่ยก็ลงมาแล้วก็เริ่มสร้างฐานได้แล้วนะฮะมีโอกาสขึ้นต่อขึ้นต่อให้แนว อ่าจุด take profit ที่เท่าไหร่นะประมาณหนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิด ลง stop ลงเนี่ยเราให้ที่
Stop loss ล่ะคะ
เก้าสิบแปดจุดห้า
เก้าจุดห้า ค่ะตัวถัดไปนะคะเป็นตัว K-Bank ค่ะพี่เต้
อ่ะนะฮะสำหรับ KBank นี่ก็เหมือนกันนะทรงเดียวกับ เอส ซี บี แต่ว่า KBank เนี่ยลงมาเยอะกว่านะครับ ซึ่ง KBank เนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามองบริเวณที่ ร้อยสามสิบสอง ร้อยสามสิบสามนะเป็นจุด stop loss ถ้าจะเปิด long เล่นเด้ง
ค่ะ
ถามว่าเล่นเด้งเนี่ยเปิด เขาเรียกว่าจุดแรกที่ต้องระวังนะคือบริเวณร้อยสี่สิบนะครับคือบริเวณเรียกแนวรับเก่าที่มันหลุดลงมานะก็ถ้าเกิดเบรกไปได้เนี่ยมันมีขึ้นต่อแต่ผมมองว่าช่วงนี้เนี่ยน่าจะแกว่งในกรอบอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคงต้องรอดูสถานการณ์ว่าฝั่ง การเมืองโลกมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีความเสี่ยงเพิ่มรายได้
ค่ะ
นะทั้งฝั่งสหรัฐจีนรัสเซียเนี่ยมีเรื่องทุกคนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วผมว่าช่วงสั้นคงต้องระวังไว้ก่อน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ถัดไปค่ะ เป็นตัวโกค่ะพี่เต้
นะฮะสำหรับตัวทองคำเนี่ยต้องบอกว่าปรับตัวลดลงมาต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาก็ปรับตัวลงมาเกือบเดือนแล้วมั้งขาลงรอบของทองคำนะฮะ ก็มองว่ารอบนี้เนี่ย ถ้าจะลงมามีโอกาสลงไปสร้างฐานใหม่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะฮะ แล้วก็มีแล้วถือเป็นจุด rebound ใหม่ ส่วนแนวต้านรอบนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ
ค่ะ
นะมองเป็นการเรียกว่าซิกแซกไปก่อนนะครับรอการ breakout นะ
ได้ค่ะ ตัวถัดไปนะคะ เป็นตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัว currency ค่ะ
อืม นะโอเคต่อมาด้านค่าเงินบาทนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ก็ยังอ่อนค่าต่อเนื่องนะเพราะว่าแน่นอน พอ bond yield ของเฟดมันเพิ่มขึ้นเนี่ยเงินมันไหลกลับอยู่ดอลลาร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่าเงินบาทตอนนี้กลับมาสามสิบสี่กลางๆอีกแล้วนะจุดห้าจุดหกแถวนี้นะครับ
ค่ะ
ถามว่าตอนเรามองกรอบเท่าไหร่ก็มองบริเวณ สามสิบสี่จุดห้าถึงสามสิบห้าเนี่ยแหละนะอยู่ในกรอบนี้ แต่มีความเสี่ยงที่เป็นขาอ่อนมากกว่านะก็มีโอกาสขึ้นไป test สามสิบห้าได้
ค่ะ พี่เต้พี่เต้มีประเด็นเพิ่มเติมที่นักลงทุนเนี่ยค่ะ จะต้องมีความความกังวลอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
นะฮะสำหรับระยะสั้นเนี่ยผมก็มองว่าตัวผลประกอบการ คิว สี่ เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเท่าที่เราดูออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ค่อนข้างผิดหวังเซอร์ไพรส์ในเชิงลบหลายตัวเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ตรงปัจจัยนี้เนี่ยก็ทำให้ตลาดเนี่ยมีโอกาสปรับตัวย่อลงได้นะดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ช่วงนี้ตามงบหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะพี่เต้ก็ วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่เต้มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะทุกท่านคะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางบล.ทิสโก้จะนำความรู้ดีๆ เรื่องเด่นประเด็นน่าสนใจค่ะ มาฝากทุกท่านในรายการ TISCO TFEX Hub ค่ะ ทุกวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ ผ่านทาง Facebook TISCO Securities ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ